ไอเดียนี้แนวความคิดนี้ควรจะไปสนับสนุนในอีกหลายๆอุตสาหกรรมนะครับที่ ค่อนข้างจะโดน จำกัดนะครับเช่นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกว่า เรา ผมขออนุญาตข้ามไปนิดเดียวนะฮะแต่ว่าเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันเพราะเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับวันนี้เราป้องกันประเทศเราให้ฝรั่งมาเขียนซอฟต์แวร์เสมือนเราไปซื้อ กุญแจนิรภัยอะครับเราให้เจ้าของ
อืม
ให้คนขายกุญแจมาตั้งรหัสให้บ้านเราซึ่งมันก็แปลกเช่นเดียวกันนั้นสิ่งเหล่านี้กรอบคิดแบบนี้ครับมันต้องถูกนำมา บริหารจัดการใหม่สำหรับการเดินไปบน track ที่ผมพูดตอนต้นนะครับ ไหน quick win เราคืออะไร3เดือน6เดือน1ปีแล้วก็เป็นนโยบาย4ปีเราจะทำอะไรแต่ว่าโดยมารยาทเราก็คงรอเรื่องของ รัฐที่แถลงนโยบายเพื่อไม่ให้มันไปขัดแย้งกันนะครับเผื่อเอาไว้แต่ว่าโดยกรอบคิดครับเพื่อให้ตอบโจทย์นี้ พอเป็น แนวทางนะครับ กระทรวงเนี่ยไม่ได้ดูเรื่อง communication อย่างเดียวนะครับแต่ก็หมายรวมไปถึงเรื่องของการเตือนภัยนะครับการบูรณาการด้านภัยพิบัติซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราหลายคนนึกว่าอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งผมแปลกใจมากหลายคนยังเข้าใจผิดแต่จริงๆเป็นหน่วยงาน
ฮะ
ที่ขึ้นตรงกับเรานะครับตรงนี้ก็เป็น sector หนึ่งที่เราจะให้ความสำคัญนะครับผมอยากจะใช้คำว่ายกเครื่อง นะครับสำหรับสิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง ศูนย์ทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับด้านภัยพิบัตินะครับ
ฮะ
ภัยพิบัติวันนี้ที่เกิดขึ้นกับประเทศเนี่ยเกิด ถี่ขึ้น
อืม
มากขึ้นรุนแรงขึ้นนะครับ เรื่อง โลกร้อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาเตือนมาตั้งนานแล้วล่ะว่ามันจะนำมาสู่ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เป็นอย่างที่ผมได้กล่าวในขณะที่ กรมอุตุเองก็30ปีครับเครื่องมือที่ถูกใช้วันนี้ก็ยังถูกใช้เพราะนั้นพอเราทำกราฟง่ายๆเนี่ยนะครับระหว่างความแม่นตรงของการ พยากรณ์กับระยะเวลาเนี่ยเราพบว่าเราแม่นตรงเนี่ย มันเหลือระยะเวลาในการที่จะไปตัดสินใจสั้นมากถ้าเราจะอพยพคนกรณี ที่จะมีภัยพิบัติเข้าไปถึงเร็วๆเนี่ย ผมว่าคน มันไม่ทันแน่ๆเพราะนั้นไอ้กราฟเนี่ย ที่ผมได้ชี้ให้เห็นนะครับระยะเวลายิ่งนานเรายิ่งไม่แม่นระยะเหลือน้อยซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้ามันแม่นแล้วเหลือระยะเวลานานนั้นคือความประสงค์ที่เราอยากให้เห็นเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่กับเรื่องของการดูแลเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยให้มันทันสมัยเท่าเทียมแล้วก็เป็นไปตามเทคโนโลยีที่มันมาถึงแล้วแต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดูแลด้านนี้ได้เพียงพอครับวันนี้ตัวนโยบายรัฐ <coughs> เองเนี่ย ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องแท็บเล็ตนะครับแต่ว่าจริงๆแท็บเล็ตก็เป็น ฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งมันคงต้องพูดถึงซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างในคอนเทนต์ที่อยู่ข้างในว่า มันจะสร้างประโยชน์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่รัฐวางไว้ได้อย่างไรครับแต่องค์ประกอบก็อย่างที่บอกไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียว มันจะไปตอบที่ผมได้กล่าวตอนต้นว่าเครือข่ายโครงข่ายเนี่ยมันต้องไปถึงนะครับ คอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญ เรามีวัตถุประสงค์อยากให้ เด็กๆของประเทศนี้เข้าถึงคลังความรู้ของประเทศเข้าถึงคลังความรู้ของโลก การปิดกั้นไม่ให้เขาออกไปมันคงเป็นไปไม่ได้เราคงต้องพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยครับในการเข้าถึงสื่อต่างๆที่ เป็นโจทย์ที่ท้าทายว่าเราจะมีวิธีการใน เทคโนโลยีทันสมัยณปัจจุบันแบบไหนอย่างไรนะครับแต่เท่าที่ผมได้ ติดตามนะครับผลงานของกระทรวงเองเนี่ยก็ มีบางเรื่องที่ เป็นฝีมือของคนไทยนะครับที่อาจจะทำให้การพัฒนา มันสามารถที่จะประหยัดแล้วก็ใช้ ในเนี้ยครับใช้คนในเนี้ยเป็นคนทำทั้งเรื่องต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าตรงนี้เพียงเป็นแนวคิดนะครับยังไม่ได้มอบให้เป็นนโยบายแล้วก็คงรอนโยบายรัฐที่กำลังจะประกาศต่อไปครับ
นิดนึงพอพูดเรื่อง
จะมีการปรับ กระบวนการนะครับเพื่อสร้างกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เตรียมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรเนี่ยนะครับ ให้พร้อมแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องของผลกระทบไม่ได้มี ผลการศึกษาด้านนี้เลยเนี่ยคือวันนี้ เราไม่ได้เริ่มเป็นประเทศแรกก็ต้องถือเอาความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยไปดู การศึกษาของประเทศที่เขา ทำจนสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วครับปัจจุบันก็ เข้าใจว่า ในโครงการของภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนของประเทศนี้เองเนี่ยน่าจะมีผลการศึกษาของการนำเอา อุปกรณ์ลักษณะแบบนี้ครับเข้ามาสู่ กระบวนการการศึกษาซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงต้องว่ากันครั้งหน้า แบ่งกรอบ2เรื่องนะครับก็คือนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องทำในปีแรกแล้วก็นโยบายที่จะดำเนินการภายในห้วงระยะเวลาของรัฐบาล4ปีเพราะนั้น เร่งด่วนปีแรกที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอันไหนที่ทางรัฐประกาศเป็นทางการอันนั้นแหละครับจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างเร่งด่วนและแผนแม่บทของกระทรวง ICT เนี่ยได้ถูกวางไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นทิศทางที่ได้ถูกวางไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นกระทรวง อาจจะบิดเบี้ยวนิดนึงช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเราเห็นว่าแผนแม่บทดังกล่าวเนี่ยน่าจะนำไปสู่ทิศทางของ IT ของประเทศที่สมบูรณ์ผมว่าการไปตามแผนแม่บทนี่แหละก็น่าจะเป็นสิ่ง ที่ถูกต้องครับต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ ผมก็เลยเชื่อว่านโยบายที่รัฐกำลังจะแถลงในสัปดาห์หน้าน่าจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ในนโยบายของรัฐ และนั่นถ้ามีนะครับตามที่ผมเชื่อ นั่นจึงเป็นหน้าที่ของกระทรวง ICT ครับที่จะต้องทำให้เรื่องดังกล่าวนี้มัน บริสุทธิ์ยุติธรรมเท่าเทียมแล้วก็มีมาตรฐานเดียวครับ เรื่องของ 3G เนี่ยเป็น เรื่องที่ไปดูปลายน้ำนะครับปลายน้ำก็คือพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นะครับหลายคนที่ได้เริ่มใช้บริการ 3G ในวันนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามันทำให้ ทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ยง่ายขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็อนุมานได้ว่าการเดินหน้า 3G เป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนครับอย่างไรก็ดีเนี่ย 3G ดังกล่าวนั้น การดำเนินการให้ ปลายน้ำ คือผู้บริโภคเนี่ย นอกจากได้ประโยชน์ จากตัวของโครงการ 3G แล้วเนี่ยนะครับ ต้องได้รับความยุติธรรมด้วยนะครับความยุติธรรมเนี่ยผมสะท้อนให้เห็นจากการสำรวจ เราพบว่าการ ค่าใช้จ่ายด้าน IT ของคนไทยเนี่ยสูงถึง 6.3% ของ income ครับ ซึ่งถ้าหากว่าไปดูค่าเฉลี่ยของประเทศที่เขาพัฒนาทิศทางไปอย่างถูกต้องเนี่ยค่าเฉลี่ยตรงนี้อยู่เพียง 1% ของ income เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าการพัฒนาแม้ว่าปลายน้ำจะได้ประโยชน์เนี่ย แต่ตรงกลางน้ำที่ เป็นตรงกลางน้ำหรือเปล่าที่ทำให้การใช้บริการไอทีของเราในวันนี้เนี่ยมันถึงแพงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น กระบวนการในการบริหารที่ผมพูดนะครับถ้าหากว่าเราให้ เอกชนสามารถเข้าแข่งขันกันได้อย่างเท่าเทียมยุติธรรมผมเชื่อว่าตัวนี้คือกุญแจในการที่จะทำให้คอสของการใช้ไอทีของพี่น้องประชาชนลดลงเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าคนที่คิดไว้ก่อนหน้านี้คิดดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราคงจะเอาตัวนี้มาเป็นจุด ตัดสินใจว่าเราจะเดินหน้าเรื่อง 3G ต่อไปในรูปแบบไหน